สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My และในคลิปนี้เราก็อยู่กันกับรายการ Super Hero Story การเดินทางของเราซูเปอร์ฮีโร่กันนั่นเองนะครับ คลิปนี้เป็น part ที่ สอง ของ Doctor Strange ครับ ไปดูกันต่อครับ หลังจากที่ Doctor Strange หยุดมหาศึกสงครามครั้งยิ่งใหญ่ลงไปได้ ชีวิตหลังจากนั้นเขาจะเป็นอย่างไรกันต่อไปบ้าง ซึ่งสำหรับใครที่ยังไม่ได้ชมใน part ที่ หนึ่ง ลิงก์ตัว i ทางด้านขวาบนนี้กดไปรับชมกันก่อนได้นะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน Joonner My เอาไว้ด้วย คำเตือน คลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของภาพยนตร์ Spider-Man No Way Home นะครับ หลังจากจบศึกมหาธานอส ทุกสิ่งทุกอย่างก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง การจากไปนานถึง ห้า ปีของ Doctor Strange ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างไป ในสำนักคามาทัส วองได้ขึ้นมาเป็นมหาจอมเวทสูงสุด ดูแลและพิทักษ์อารามแห่งนี้ และอาสมทั้ง สาม สาขา Doctor Strange ได้กลับมาเป็นเจ้าอาสมสาขานิวยอร์กเช่นเคย เขารู้สึกได้พักผ่อนหลังจากที่ต้องกล้ำศึกใหญ่ที่กินเวลานานหลายปี Doctor Strange ยังคงเจ็บปวดกับวิธีเดียวที่เขามีในการกู้โลกครั้งนั้น เมื่อยามศึกสงครามสงบลงครับ Doctor Strange ที่ได้อยู่กับตัวเองบ้าง ก็ได้คิดหวนคิดถึงคนรักของเขาที่คอยห่วงใยเขา ไม่รู้ว่า ห้า ปีผ่านไปเธอจะเป็นยังไงบ้าง แต่ทว่าไม่นานครับ ข่าวใหญ่หน้าหนึ่งก็ถูกขึ้นจอทีวี สไปเดอร์แมนได้ถูกเปิดโปงว่าเป็นใคร ซึ่งก็คือปีเตอร์ปาร์เกอร์นั่นเอง ปีเตอร์ใช้ชีวิตลำบากมาก หลังจากที่ถูกเปิดโปงตัวตนไป หนุ่มน้อยปีเตอร์เลยได้ตรงมาที่อาสมสาขานิวยอร์ก ใช่ครับ เป็นที่อยู่ของพ่อหมอ Doctor Strange ปีเตอร์ปาร์เกอร์เข้ามาในอาสมแห่งนี้เพื่อจะเจอกับฮีโร่ที่เคยสู้เคียงข้างกัน หนุ่มน้อยได้เล่าเรื่องราวต่างๆให้ Doctor Strange ฟัง และขอความช่วยเหลือจากพ่อหมอว่าพอจะย้อนเวลากลับไปยังช่วงเวลานี้ให้มิสเตริโอไม่เปิดโปงตัวเขาได้ไหม แต่ Doctor Strange ก็บอกว่าไม่สามารถทำได้ ถึงเขาอยากจะทำก็ตาม ตอนนี้เขาไม่ได้ถือครองมณี Time Stone แล้ว ในขณะที่ปีเตอร์พูดด้วยความสิ้นหวัง ขอให้พ่อหมอลืมเรื่องนี้ไปเถอะ วองก็ได้ตอกย้ำอีกครั้งว่า Doctor Strange นั้นลืมแน่ เพราะเขาเก่งเรื่องลืม สักพักครับ Doctor Strange ก็ได้บอกกับวองว่านายได้กดปุ่มไอเดียให้ฉัน มันมีคาถาอยู่บทหนึ่ง ชื่อว่าอักษราแห่งครอบคอ มันคือคาถาที่ทำให้ทุกคนลืม โดยที่เราไม่จำเป็นต้องย้อนเวลา ก็สามารถทำให้เราลืมได้ว่าสไปเดอร์แมนเป็นใคร แต่ทว่าวองก็ได้ขัดขึ้นมาทันทีว่าใช้คาถานี้ไม่ได้ จอมเวทสูงสุดได้สั่งห้ามครับ เพราะว่ามันเป็นคาถาที่อยู่ระหว่างความเป็นจริงที่เรารู้และยังไม่รู้ มันอันตรายเกินไปในการที่จะบริกรรมคาถานี้ แต่ทว่า Doctor Strange ครับ ก็ได้บอกกับวองว่า จำได้ไหมงาน Full Moon Party ที่คามาทัส เอาเถอะน่าน้องมันลำบากมามากพอแล้ว ครั้งนี้พ่อหมอขอได้ช่วยน้องสักครั้งเถอะยังไงก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลกันอยู่แล้ว จอมเวทสูงสุดเลยได้อนุญาตให้ใช้คาถานี้ได้ แล้วบอกว่าเขาจะไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น กลายเป็นสโลแกนประจำตัวจอมเวทสูงสุดไปเลยก็ว่าได้ครับ หลังจากที่ Doctor Strange ได้ขออนุญาตจากมหาจอมเวทแล้วพ่อหมอของเราก็ได้พาปีเตอร์ลงมายังห้องทำพิธีณสี่แยกพลังคอสมิก ในขณะที่ Doctor Strange กำลังไล่คาถาอยู่นั้นพ่อหมอก็ได้บอกกับปีเตอร์ว่ายินดีที่ได้รู้จักกับสไปเดอร์แมนพอหลังจากนี้เขาจะไม่รู้ว่าสไปเดอร์แมนเป็นใคร ในขณะที่ Doctor Strange กำลังไล่คาถาออกไป ปีเตอร์ที่เอะใจอยู่เนืองๆก็ได้ถามว่าแฟนของเขาจะลืมเขาด้วยไหม ซึ่งก็ใช่ครับ ลืมแน่นอน ปีเตอร์เลยได้ขอให้ Doctor Strange ว่าไม่ให้แฟนเขาลืมเขา ในขณะที่ Doctor Strange ได้เปลี่ยนคาถาไม่ให้แฟนของเขาลืมปีเตอร์ Doctor Strange ก็ได้ไล่คาถาใหม่ขึ้นมาอีกครั้ง แต่บักหำปีเตอร์มันก็คงอยากให้เน็ตเพื่อนของเขายังจำได้ ดังนั้น Doctor Strange จึงได้ร่ายคาถาใหม่ซ้ำเข้าไปอีกครั้ง พ่อหมอขอให้ปีเตอร์หยุดแทรกแซงในการบริกรรมคาถาในครั้งนี้ แต่หำน้อยปีเตอร์ก็ผีเจาะปากมาพูดครับ น้องมันพูดไม่ยอมหยุดเลย ชื่อคนนั้นบ้าง ชื่อคนนี้บ้าง จนทำให้คาถาอักษราแห่งคอฟคอเตลิดเปิดเปิงไปเลยครับ ตอนนี้คาถาได้กลับตาลปัตรไปกันใหญ่ มันได้เรียกคนที่รู้จักปีเตอร์ปาร์เกอร์มายังโลกแห่งนี้ ซึ่งก็รั่วไหลได้สักพัก Doctor Strange ก็ได้สะกดมันเอาไว้ได้ทัน ก่อนที่คาถาจะเรียกคนเข้ามามากมายกว่านี้ Doctor Strange ได้บอกว่าถ้าเขาไม่ลบล้างคาถานี้หายนะบางอย่างจะต้องเกิดขึ้นมาอย่างแน่นอน ต้องบอกเลยว่าครั้งนี้ Doctor Strange ปี๊ดแตกอย่างแรงเลยครับ และได้บอกให้ปีเตอร์ปาร์เกอร์โทรไปขออุทธรณ์ที่มหาวิทยาลัยของเขา แต่ปีเตอร์ก็ได้ถามกลับว่าโทรไปขออุทธรณ์ได้ด้วยเหรอ อ้าวกรรม ทางโลกยังเดินเรื่องไม่เต็มที่ แต่ดันมาขอให้พ่อหมอช่วย เรื่องของเวทมนต์ที่ลบล้างสมองคนทั้งโลก มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะ Doctor Strange เลยต้องเชิญปีเตอร์ออกจากอาสมแห่งนี้ไป บางทีพ่อหมอของเราก็ลืมคิดไปว่าน้องมันก็ยังเด็กอยู่ การตัดสินใจอะไรอาจจะยังไม่ได้คิดไตร่ตรองมาดีนักทว่าไม่นานครับ Doctor Strange ก็สัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง สิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้มีอยู่บนโลกใบนี้ ได้ปรากฏตัวขึ้นมา เขาจึงตามมันลงไปในท่อระบายน้ำและได้จับตัวนำกลับมาขังไว้ มันคือกิ้งก่ายักษ์เดลิซานั่นเอง ที่มาจากจักรวาลอันไกลโพ้น การเตลิดเปิดเปิงของคาถาเพียงแค่เสี้ยววินาที ได้เริ่มสร้างความเสียหายขึ้นมาแล้วครับ Doctor Strange สัมผัสได้ถึงคนอื่นๆอีกมากมาย ที่หลุดเข้ามายัง Earth หกหนึ่งหก แห่งนี้ จุดเริ่มต้นแห่งภัยพิบัติในระดับพหุจักรวาลได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เขาจะต้องหาทางแก้ไขปัญหาโดยไว Doctor Strange ได้ดึงสไปเดอร์แมนกลับมาในขณะที่จัดการกับตัวร้ายที่มาจากโลกอื่นได้ด็อกเตอร์ออกโตปัสนั่นเองครับพ่อหมอบอกกับปีเตอร์ว่าหลังจากคาถาที่ร่ายไม่ได้ผลแต่มันดันส่งผลในทางอื่นคือมันกำลังดึงคนที่รู้จักสไปเดอร์แมนว่าเป็นปีเตอร์ปาร์เกอร์จากจักรวาลอื่นเข้ามายังจักรวาลต้นทางของการร่ายคาถาในตอนนี้เรื่องราวของ multiverse เป็นสิ่งที่พ่อหมอของเรารู้น้อยมากๆทางที่ดีเราควรจัดการมันให้เรียบร้อยซะก่อนก่อนที่อะไรร้ายๆมันจะเกิดขึ้นตอนนี้เขาสามารถกักขังคาถาเอาไว้ได้ไม่ให้คนอื่นไหลเข้ามาเพิ่มเติมอีกหน้าที่ของปีเตอร์คือไปตามคนอื่นๆที่หลุดเข้ามากลับมารวมไว้ที่นี่ส่วน Doctor Strange จะกลับเข้าไปในกรุคลังของขลังโบราณเพื่อตามหาไอเทมที่จะแก้ไขคาถาที่บิดเบี้ยวนี้ให้กลับมาเป็นไปตามเดิมและส่งคนที่หลุดเข้ามากลับไปยังจักรวาลเดิมก่อนที่สิ่งที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นและก่อนที่มหาจอมเวทสูงสุดจะรู้เรื่องนี้หลังจากนั้น Doctor Strange ก็ได้ร่ายเวทใส่ชุด Nanotech Iron Spider สร้างเป็นอาวุธเวทในการจับกุมตัวผู้คนที่มาจากต่างมิติส่วนพ่อหมอครับก็ได้เดินทางไปตามหาเครื่องรางวัตถุโบราณที่มีชื่อว่าลาแมคคินาดิคาลวัสของขลังที่จะส่งทุกคนกลับบ้านและจะแก้ไขปัญหาคาถาสั่งลืมในครั้งนี้นั่นเองและแล้วเขาก็เจอมันเข้าในที่สุดครับและนำมันกลับมายังอาสมแห่งนี้ในขณะที่ปีเตอร์ก็ทำงานได้ดีจับเหล่าวายร้ายมาได้แถมต้นไม้อีกหนึ่งต้นเมื่อจับทุกคนมารวมกันหมดณที่นี่แล้ว Doctor Strange ก็จะทำการกดปุ่มเครื่องรางอันนี้ส่งเหล่า Sinister Five กลับไปยังบ้านของตัวเองทว่าปีเตอร์ที่ได้ยินว่าพวกเขากลับไปจะต้องตายปีเตอร์เลยได้นึกคึกเป็นคนดีสีพหุจักรวาลขึ้นมาอยากจะแก้ไขให้พวกเลวร้ายกลายเป็นคนดีซะก่อนก่อนที่จะส่งพวกเขากลับบ้านน้องไม่ยอมฟังเลยครับ Doctor Strange ได้บอกว่าอย่าแทรกแซงอะไรนั่นเป็นชะตากรรมของพวกเขาอยู่แล้วซึ่งปีเตอร์ก็ไม่ยอมฟังครับและหาเรื่องวุ่นวายขึ้นมาอีกครั้งจนได้โดยการขโมยเครื่องรางโบราณชิ้นนี้ไปและหนีออกจากอาสมแห่งนี้ทำให้พ่อหมอของเราปวดหัวกับบักหำน้อยคนนี้มากทั้งสองเล่นวิ่งไล่จับกันอยู่ได้ไม่นาน Doctor Strange เลยพาปีเตอร์เข้าสู่ safe zone ในมิติกระจกนั่นเองครับเพราะเห็นว่างานนี้ไม่จบง่ายๆแน่ซึ่งอาจจะสร้างความวุ่นวายเสียหายขึ้นมาบานปลายกันใหญ่ในขณะที่ทั้งสองกำลังยื้อแย่งของขลังอยู่ในมิติแห่งนี้พ่อหมอคงคิดล่ะครับว่าไม่ได้อยากเอาจริงเอาจังอะไรกับคนคุ้นเคยกันเองแค่ชิงเอาเครื่องรางกลับมาแล้วปล่อยให้น้องมันติดอยู่ในมิติแห่งนี้สัก สองสาม วันเป็นการสั่งสอนสไปเดอร์แมนคงคิดอะไรดีๆขึ้นมาได้แต่มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับด้วยความชะล่าใจของ Doctor Strange สไปเดอร์แมนที่ฉลาดกว่าที่คิดก็สามารถตีโจทย์แตกมองออกว่ามิติแห่งนี้ใช้หลักการทางเลขาคณิตสไปเดอร์แมนได้จับต้นชนปลายแล้วก็จับ Doctor Strange เอาไว้แถมยังชิงแหวนสลิงกลับไป ออกจากมิติแห่งนี้ไปด้วยนั่นเองนั่นหมายความว่า Doctor Strange จะต้องติดอยู่ในมิติกระจกแห่งนี้จนกว่าจะมีใครมาช่วยและที่สำคัญครับอยู่กลางแกรนด์แคนยอนภาพสะท้อนก็น้อยซะเหลือเกินคงออกทางนั้นไม่ได้แน่ๆต้องบอกเลยว่า Doctor Strange ได้เสียโง่ให้กับปีเตอร์เด็กเมื่อวันซืนที่ไม่รู้สี่รู้แปดอะไรเลยครับพ่อหมอของเราติดอยู่ที่นี่นานหลายสิบชั่วโมงเขาทำอะไรไม่ได้เลยครับได้แต่บ่นคำว่าคิดถึงคิดถึงใช้คำนี้ก็แย่แล้วแต่ไม่นานหลังจากนั้นประตูมิติก็เปิดออกพ่อหมอของเราก็ไม่รอช้าที่จะกระโดดข้ามเข้ามากลางสมรภูมิสูงบนหอคอยเทพีเสรีภาพจากการใช้แหวนสลิงเปิดประตูแบบมั่วซั่วของเน็ตลีด Doctor Strange ยึดมันทั้งหมดกลับมาครับและถามเน็ตว่านายเป็นคนเปิดประตูใช่ไหมเน็ตก็ตอบว่าใช่มีแววอยู่นะเนี่ยเด็กคนนี้หลังจากนั้น Doctor Strange ก็ได้เปิดประตูมิติไปหาสไปเดอร์แมนและได้กล่าวหาว่าร้ายต่างๆนานากับพฤติกรรมของฮีโร่อเวนเจอร์สายแว้นที่กำลังทำลงไปซึ่งเอาจริงๆมันก็ work ครับปีเตอร์ทำภารกิจของตัวเองได้ดีทีเดียวเพราะมีอีกหลายๆปีเตอร์เข้ามาช่วยในขณะที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่นั้นพวกเขาก็โดนโจมตีจากกรีนกอบบินด็อกเตอร์ออกโตปัสได้เข้ามาช่วยหยุดกรีนกอบบินเอาไว้จนทำให้ Doctor Strange แย่งเครื่องรางกลับมาได้แต่ทว่าเจ้ากรีนกอบบินก็เจ้าเล่ห์ติดระเบิดมาด้วยมันจึงได้เกิดตูมตามขึ้นมาอัดหน้า Doctor Strange เข้าจังๆพ่อหมอของเราครับคงร่ายคาถาติดเกาะให้ตัวเองเอาไว้เลยไม่เป็นอะไรมากแต่ทว่าเครื่องรางดีคาลาวัสก็พังเสียหายลงไปปลดปล่อยเวทมนต์ที่บิดเบี้ยวออกมาอีกครั้งคาถาเริ่มเดินหน้าทำงานต่อทันทีครับมันกำลังดูดผู้คนจากต่างจักรวาลมายังจักรวาลแห่งนี้ Doctor Strange พยายามอุดรอยรั่วที่แตกออกแต่ก็ยันเอาไว้ไม่ไหวปีเตอร์ปาร์เกอร์ที่เห็นแล้วรู้ว่านี่เกิดจากการกระทำของเขาปีเตอร์เลยเสนอว่าให้ Doctor Strange ร่ายคาถาทำให้ทุกคนลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับปีเตอร์ปาร์เกอร์พ่อหมอเลยต้องเตือนอีกครั้งว่าทุกคนที่รู้ถึงตัวตนของเธอหรือคนที่เธอรักจะลืมทุกอย่างที่เป็นตัวเธอไปซึ่งสไปเดอร์แมนก็แมนพอครับกล้าทำกล้ารับผลกรรมที่ทำไว้หลังจากนั้น Doctor Strange ก็ได้ร่ายคาถาอีกครั้งหนึ่งแต่ทว่าครั้งนี้ไม่ใช่การร่ายให้ทุกคนลืมว่าใครเป็นสไปเดอร์แมนแต่เป็นการร่ายให้ทุกคนลืมว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์เป็นใครเพื่อที่จะไม่ให้คาถาอันเดิมดึงคนที่รู้ว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์เป็นสไปเดอร์แมนเข้ามาหลังจากที่ปีเตอร์ปาร์เกอร์ล่ำลาทุกคนเสร็จ Doctor Strange ก็ได้ร่ายคาถานี้ให้ทุกคนลืมว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์เป็นใครและทุกสิ่งทุกอย่างก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมหยุดหายนะที่ไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นลงไปได้ต้องบอกเลยว่าเป็นอีก job วันเกิดของ Doctor Strange ที่หนักหน่วงมากๆแม้มันจะจบลงได้แบบไม่ได้ดีมากนะแต่ก็ดีแล้วล่ะครับที่ทุกอย่างลงเอยแบบนี้อย่างน้อยๆเรื่องของพหุจักรวาลก็ไกลตัวของ Doctor Strange เข้ามาทุกทีแล้วนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวการเดินทางของ Doctor Strange ใน part ที่ สอง ถึงตอนนี้พ่อหมอของเราเริ่มเข้ามาพัวพันเกี่ยวกับเรื่องราวของพหุจักรวาลแล้ว ซึ่งแน่นอนครับนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเพียงเท่านั้นใน Multiverse ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่ Doctor Strange ของเราต้องไปพบเจอ เพื่อนๆไปต่อกันได้กับเรื่องราวของ Doctor Strange in the Multiverse of Madness ที่เข้าฉายอยู่ณเวลานี้แล้วสำหรับคลิปนี้ก็หมดเวลาลงไปแล้วครับก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ Joonner My เอาไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ